ครับสวัสดีครับพี่บอมแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับจริงๆวันนี้เองเนี่ยเรามีเป็นสรุป Post Result Meeting ของทาง AURA นะครับซึ่งโทนการประชุมเนี่ยค่อนข้างเป็นไปในทางบวกนะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วถ้าไปดู Momentum คิว สี่ เนี่ยเราคาดว่าจะยังดีต่อเนื่องนะครับเราแนะนำซื้อ AURA นะครับที่ราคาเป้าหมายเดิมที่ สิบเก้าจุดหกเจ็ด บาทนะครับจริงเรื่องใหม่ในที่ประชุมเองเนี่ยผู้บริหารยังคงเป้าทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับก็คือตั้งกำไรปี สองห้า เนี่ยโต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็สาขาสิ้นปีที่ หกร้อยสี่สิบสี่ สาขานะครับแล้วก็ท้ายสุดเองเนี่ยก็เป็นเป้าตัวพอร์ต Gold Financing นะครับที่ตั้งไว้เหมือนเดิมที่ แปดพัน ล้านนะครับ จริงใน meeting เองอะผู้บริหารก็มีการบอกนะครับว่าแนวโน้มการเติบโตของรายได้แล้วก็กำไรในช่วง คิว สี่ เนี่ยคาดว่าจะโตได้ทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะครับเนื่องจากปกติเองเนี่ยมันก็เป็น Seasonality High ของทาง AURA อยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงในช่วง คิว สี่ เองเนี่ยพอร์ตตัว Gold Financing มันก็ยังเติบโตได้อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเองเนี่ยรายได้จากตัว Modern Gold เนี่ยน่าจะโตได้ดีในช่วง คิว สี่ เช่นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วประเด็นนอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยผู้บริหารก็มีการบอกเพิ่มเติมนะครับตัว Gross Profit Margin เนี่ยที่มัน drop ลงมาเป็น สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ ในช่วง คิว สาม เองเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นเหตุผลของตัว Gold Mix ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเนื่องจากว่าในช่วง คิว สาม เองเนี่ยมันมีการขายตัวทองแผ่นค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยทองแผ่นมันมีค่ากำเหน็จที่มันต่ำกว่านะครับอยู่ระหว่างประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย บาทนะครับถ้าเราไปเทียบกับทองรูปพรรณปกติเนี่ยที่ค่ากำเหน็จมันสูงกว่านะครับอยู่ประมาณสัก ห้าร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับจริงๆแล้วในช่วงที่ราคาทองขายราคาทองยังเป็นขาขึ้นเองเนี่ยมันก็มีการขายค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้เอง จี พี เอ็ม มันก็อาจจะไม่ได้ expand ได้เยอะนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเองเนี่ยรายละเอียดยิบย่อยนะครับก็เป็นการที่บริษัทจะมีการออกตัว Short Term Bond นะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นการ back by ตัวทองคำนะครับมูลค่าประมาณสัก หนึ่งพัน ล้านในช่วงเดือนธันวานะครับแล้วก็จะมีการกู้ตัว Syndicate Loan นะครับในช่วงไตรมาสสองปีหน้านะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็เพื่อมา funding ตัว Port Gold Financing นะครับจริงๆแล้วตำหนิเล็กๆนะครับในช่วง คิว สี่ เองเนี่ยก็คือผู้บริหารมีการพูดถึงว่ารายได้ตัว Jewelry Sales ในช่วง คิว สี่ เนี่ยมีแนวโน้มที่จะ drop ลง Year on Year นะครับเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันก็มีการกดดันในแง่ของ weaker spending นะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยตัว Product High Margin Jewelry Sale เนี่ยมีรายได้มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้น Q on Q เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไปดูเป็นในเทียบเชิง Guidance อะครับจริงๆแล้วกำไรในช่วง คิว สี่ เนี่ยน่าจะออกมาดีนะครับถ้าดูเป็นเป้าของทางผู้บริหารเนี่ยกำไร คิว สี่ เราคาดหวังอยู่ในกรอบระหว่าง สามร้อยสามสิบเก้า ล้านนะครับถึง สี่ร้อยห้าสิบสาม ล้านนะครับตรงนี้เองเนี่ยมันคิดเป็นการเติบโตในกรอบระหว่าง เก้าถึงสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับเทียบกับ Performance ช่วง เก้า เดือนเนี่ยที่กำไรของ AURA เนี่ยโตไปแล้ว ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับประมาณการของเราเองเนี่ยกำไร คิว สี่ เราทำไว้โตแค่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับจริงถ้าไปดูเป็นภาพองค์รวมเองเนี่ยถ้า Let's say ว่า AURA ทำ Guidance ปีนี้ก็คือกำไรโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีหน้ายังโตได้ต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับว่าประมาณการปี สองห้าสองหก เราเนี่ยมันยังมันยังมี Upside อยู่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับ สำหรับ Outlook AURA เนี่ยเรายังคงมุมมองที่เป็นบวกนะครับก็คือถ้าไปดูช่วง เก้า เดือนเนี่ยในภาวะที่เศรษฐกิจมันจะดูซบเซาลงไปบ้างนะครับแต่สวนทางกันเนี่ย ผลงานของ AURA เนี่ยกลับทำได้ดีนะครับก็คือกำไร เก้า เดือนเนี่ยโตประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับแล้วก็ยังค่อนข้าง in line กับ Guidance ทั้งปีที่ตั้งไว้โต ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับแล้วก็เหตุผลที่สองเองเนี่ยเรามองว่าบริษัทจะมีโมเมนตัมเชิงบวกเนื่องจากกำไร คิว สี่ เนี่ยมันจะกลับมาโตได้ดีทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q นะครับหลักๆเลยก็เป็นการที่บริษัทยังขยายสาขาอย่างพวกทองมาเงินไปอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือถ้าทองมาเงินไปขยายเนี่ยเท่ากับว่ามูลค่าตัวพอร์ต Gold Financing มันก็จะเพิ่มขึ้นสูงเช่นเดียวกันนะครับถ้า Gold Financing เพิ่มปุ๊บเนี่ยฐานกำไรของบริษัทมันก็ได้ยกตัวขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าไปดูอีกส่วนเองเนี่ยในสภาวะที่ทองเป็นขาขึ้นเนี่ยคือ AURA จะได้รับประโยชน์จากการที่จะมีคนมาขายทองในแง่ของขารับซื้อเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งจริงๆถ้าปกติเนี่ยถ้าขารับซื้อมันเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ในตัว Modern Gold Segment เนี่ยตรงนี้เองมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ Gross Profit Margin ของบริษัทเนี่ยกลับมา expand ได้ในช่วง คิว สี่ นะครับ โดยรวมนะครับเรายังแนะนำซื้อ AURA นะครับที่ราคาเป้าหมายเดิมที่ สิบเก้าจุดหกเจ็ด บาทนะครับเรายังชอบ AURA ในแง่ของ Long Term Growth Outlook นะครับเนื่องจาก AURA เนี่ยเป็นบริษัทร้านทองที่มี Capital เพียงพอนะครับในการที่จะกินตัว Market Share สำหรับตัว Competitor เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งเองเนี่ยการที่บริษัทยังขยายตัว Gold Financing ต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ฐานกำไรของบริษัทยังโตได้ดีอยู่นะครับ ถ้าเทียบเชิง valuation นะครับปัจจุบันราคาหุ้นก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย year to date ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยเทรดอยู่บน forward พี อี สองห้าสองหก ในที่ สิบสี่ เท่าแล้วก็ สิบสองจุดแปด เท่านะครับเทียบกับกำไร Core พี เอส Core อี พี เอส ปี สองห้า เนี่ยที่เรามองว่ามันจะโต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับแล้วก็ไปไปดู สาม ปีเองเนี่ยเราคาดว่ากำไรจะโตเฉลี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บน Dividend Yield ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับครับ ผมก็มีประมาณนี้ครับพี่บอม
จำครับ พี่ถามนิดนึง ต้องบอกว่าเอ่อในฝั่งของตัวเลขที่จำทำมาเนี่ย ถ้าเราอันนี้สมมติพี่มองข้ามไปนะ พี่มองดูตัวเลขเนี่ย ไปดูปีหน้าเนี่ย นะครับ ตัวกำไรหลักๆที่จำทำขึ้นมาเนี่ย มันเริ่ม contribute เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะขึ้นจากตัวพอร์ตของ Finance แล้วถูกไหม เริ่มค่อนข้างที่จะ
ครับใช่ครับพี่บอม
คือ สามสี่ ปีที่ผ่านมาพอร์ตมันอาจจะยังแบบ หลักพันต้นๆ บางทีมันก็ยังไม่ได้เห็นแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แบบสเกลที่มันถึงขั้นแบบเฮ้ยมาแล้วพอถึงขั้น แต่ดูตรงเนี้ยจำบอกว่า แปดพัน ล้านแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเต็มปีเนี่ยควรจะเห็น benefit เต็มๆของธุรกิจ Finance ที่ up ขึ้นมาแล้ว margin สูงเมื่อเทียบกับธุรกิจ trading ที่ margin ต่ำปีหน้าจะเป็นปีที่น่าจะเป็นปีปีที่ดีของเขาปีนึงเลยถูกไหม
ใช่ครับพี่บอมเพราะจริงๆคือถ้าปัจจุบันเทียบดูเนี่ยในแง่ของ contribution ตัวกำไรเนี่ยถ้าผมเทียบกลมๆก็คือปัจจุบันตัว Gold Financing เนี่ยมัน contribute กำไรสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้า let's say พอร์ตปีเนี้ย
อืม
แปดพัน มันน่าผมคิดว่ามันน่าจะถึงแน่ๆนะเพราะว่าใน meeting คือผู้บริหารเนาะค่อนข้างมั่นใจว่ามีโอกาสถึงสูงจริงๆแล้วถ้าไปดู track record เนี่ยคือ
อืม อืม
<laughs> เขาก็ยกเป้ามาตลอดนะครับแล้วก็ถ้าเป็นปีหน้าเองเนี่ยถ้าเขา target คือจริงๆแล้วปี สองเจ็ดเนี่ย
อืม
end goal คือเขาต้องการให้มูลค่าพอร์ตเนี่ยมันไปแตะเกือบๆประมาณสัก สองหมื่น ล้าน จริงแล้วถ้าสองหมื่น
อืม
ล้านเองเนี่ยเท่ากับว่ากำไรส่วนเพิ่มของ AURA เนี่ยมันก็จะมีค่อนข้างสูงครับแล้วก็ถ้าไปดูเทียบเชิง สองหก เองเนี่ยจริงเราทำกำไรมันโตแค่ประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ year on year สองห้าไปสองหกเนี่ยแต่ถ้าไปดูเป็นเทียบ
อืม
guidance ของบริษัทเนี่ยเขาตั้ง target ทุกปีเนี่ยโตอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะพี่
อืมโอเคนะครับอ่ะปัจจัยที่สองครับจำคือเอ่ออยากรบกวนถามนิดนึงคือจำได้มีการศึกษาข้อมูลนิดนึงเลยว่ารอบเนี้ยมันเหมือนกับราคาของ AURA เนี่ยโอเคบางคนอาจจะแบบมองเป็นลักษณะประมาณว่าเฮ้ยทองคำขาขึ้นน่ะ AURA มันอาจจะ enjoy หรือเปล่านะครับปรากฏราคาหุ้นมันก็ไม่ได้ขึ้นตามราคาทองคำเนาะซึ่งซึ่งมันก็มี logic ของมันนะแต่ประเด็นคือมันก็ sideway คือดีที่มันไม่ลงแต่มัน sideway เลยคือจำคิดว่าถ้าสมมติให้จำคิดแทนนักลงทุนคือตอนนี้เขารออะไรอยู่
ครับพี่บอมคือจริงๆผมคิดว่า คิว สาม ที่ราคาปรับตัวลงมาเนี่ยอาจจะเป็น sentiment ระยะสั้นเชิงลบนิดนึงที่ปกติแล้ว คิว สาม มันเป็น seasonality low ของ AURA ด้วยที่ราคาที่กำไรเนี่ยมันจะปรับตัวลง Q on Q นะครับแต่แต่ถ้าจริงๆแล้วนะถ้าคิดโดย
อืม
norm ปกติเนี่ยราคาหุ้น period ที่มันจะ shoot กลับขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นในช่วง คิว สี่ กับ คิว หนึ่ง ที่เป็นหน้าการขาย High High seasonality ของตัว AURA นะครับจริงๆแล้วในช่วง คิว สาม เนี่ยผมถ้าเรียกดู performance องค์รวมเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้แย่นะเพราะว่ารายได้เนี่ยโตค่อนข้างเยอะคือรายได้เนี่ยมัน beat เราไปประมาณเกือบๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้วตัวนี้อาจจะเป็นตำหนิเล็กน้อยก็คือตัว
อืม
Gross Profit Margin มันอาจจะไม่ได้ขยายแต่ถ้าไปดู magnitude ในช่วง คิว สี่ เองเนี่ยที่ราคาทองปัจจุบันราคามันอยู่สัก หกหมื่นสองพัน บาทเนี่ยถ้าโดยปกติแล้วเนี่ยถ้า magnitude มันขยายขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยขารับซื้อของ AURA เนี่ยจะค่อนข้างแข็งแรงในช่วง คิว สี่ ครับซึ่งตรงนี้เรามองว่าเป็นโอกาสที่จะเล่นเก็งกำไรไปได้ครับในช่วง คิว สี่ ของของทาง AURA AURA ครับ
โอเค โอเคได้เลยเห็นด้วยนะจริงๆผมมองคล้ายๆกับจำนะว่าผมว่า downside ค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็พอเวลาแตะพอร์ตหมื่นล้านเท่าไหร่เนี่ยผมว่ามันมันมีโอกาสแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่อง funding เรื่อง rating ของเขาเนี่ยมันจะเริ่มดูดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะนะครับก็คิดว่า พี อี ปัจจุบันตอนนี้ก็ถ้าถามผมผมถ้าผมจำไม่ผิดมันใกล้เคียงกับเซ็ตนะตัวนี้ผมจำได้มันไล่เลี่ยกันประมาณสักสิบสี่เท่าบวกลบเนี่ยแหละนะครับอ่ะนี่ก็คือภาพรวมสำหรับตัว AURA วันนี้ขอบคุณทางจำมากครับ